สวัสดี ผู้ที่รักในเรื่องราวแห่งดวงดาวทุกคนค่ะ กลับมาพบกับการผจญภัยในดินแดนแห่ง Birth Chart กับครูแหม่มและน้องเอดากันอีกครั้งนะคะ
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักเพื่อนๆ ชาว 12 ราศีกันครบแล้ว น้องเอดาก็ยังสงสัยอยู่ว่า แล้วใครกันนะ ที่จะมาแสดงบทบาทและสวมใส่เสื้อผ้าสวยๆ ของเหล่าราศี เอดาเก่งมากเลยล่ะค่ะ ที่ถามเรื่องนี้ เพราะครูกำลังจะพาไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครหลักผู้ทรงพลังกันก่อน พวกเขาก็คือ เหล่าดวงดาวผู้พิทักษ์ค่ะ
พูดจบ ครูแหม่มก็ชี้ไปยังลำแสงสีเงิน ที่ทอดยาวจากพื้นดินขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เราสองคนจับมือกันแน่น แล้วก้าวเดินเข้าไปในลำแสงนั้น ร่างกายของเรารู้สึกเบาหวิว ลอยสูงขึ้น สูงขึ้น จนมาถึงสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่นี่คือสวนสวรรค์แห่งดวงดาวค่ะ ณใจกลางสวนสวรรค์แห่งนั้นเอง เราก็ได้พบกับราชาอาทิตย์หรือซันผู้ยิ่งใหญ่ ท่านประทับอยู่บนบัลลังก์ทองคำส่องแสงไสวไสวไปทั่ว ท่านคือศูนย์กลางของทุกชีวิต เป็นตัวแทนของพลังชีวิต และความเป็นตัวของตัวเอง ท่านตรัสด้วยเสียงที่ทรงพลังว่า จงเป็นศูนย์กลางแห่งเรื่องราวของเจ้า และเปล่งประกายให้เต็มที่ ถัดมา ริมสระน้ำสีเงินที่ทอดแสงนวลตา เราได้พบกับราชินีจันทร์หรือมูนผู้อ่อนโยน ท่านคือตัวแทนของความรู้สึก จิตใจและสัญชาตญาณ ท่านยิ้มให้พวกเราแล้วกล่าวอย่างนุ่มนวลว่า จงรับฟังเสียงหัวใจของเจ้า เพราะความรู้สึกไม่เคยหลอกลวง ทันใดนั้นก็มีเด็กหนุ่มร่างโปร่งในชุดสีฟ้าสดใสวิ่งฉิวผ่านหน้าเราไป เขาคือนักปราชญ์ดาวพุธหรือเมอร์คิวรีผู้ส่งสารแห่งจักรวาล ผู้แทนแห่งการสื่อสาร ความคิดและการเรียนรู้ เขาทักทายเราอย่างรวดเร็วว่า ทุกความคิด ทุกคำพูด คือสะพานเชื่อมโยงเราเข้าไว้ด้วยกัน
ในสวนดอกไม้ที่สวยที่สุด เราได้พบกับสตรีผู้งดงาม เธอคือเทพีวีนัส หรือเจ้าหญิงดาวศุกร์วีนัส เธอกำลังบรรเลงพิณอย่างไพเราะ เธอคือตัวแทนของความรัก ความสุขและความงดงาม เธอกล่าวกับเราด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ว่า จงมองหาความสุขและความงามในทุกสิ่งรอบตัวเจ้านะ แล้วเราก็ได้ยินเสียงกระทบของโลหะ ดังมาจากลานฝึกซ้อม ที่นั่นอัศวินดาวอังคารหรือมาร์สในชุดเกราะสีแดงเพลิงกำลังฝึกฝนเพลงดาบอย่างแข็งขัน เขาคือตัวแทนของความกล้าหาญการลงมือทำและความมุ่งมั่น เขาหันมาพูดกับเราด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวว่า ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่รู้จักกลัว แต่คือการลงมือทำทั้งๆที่ยังกลัว เราเดินมาถึงศาลาหลังใหญ่ ที่นั่นมีบุรุษร่างใหญ่ใจดีกำลังสอนหนังสือให้กับเหล่าดวงดาวน้อยใหญ่อยู่ เขาคืออาจารย์ดาวพฤหัสบดี หรือจูปิเตอร์ ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและความเมตตา เขาคือตัวแทนของการเติบโต โอกาสและการมองโลกในแง่ดี ท่านหันมายิ้มแล้วกล่าวว่า จงเชื่อมั่นในโอกาสแล้วมองโลกให้กว้างเข้าไว้ แล้วจักรวาลจะมอบของขวัญให้เจ้าเอง และที่สุดท้ายในสวรรค์แห่งนี้ เราได้พบกับผู้เฒ่าดาวเสาร์หรือซัตเทิร์นท่านนั่งอยู่อย่างสงบบนแท่นหิน รอบกายมีวงแหวนแห่งกาลเวลาลอยอยู่ช้าๆ ท่านคือตัวแทนของความรับผิดชอบ กฎเกณฑ์ และบทเรียนที่ล้ำค่า ท่านมองเราด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง แล้วให้ข้อคิดว่า ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนสร้างขึ้นจากความพยายามและความรับผิดชอบ
น้องเอดาตื่นตาตื่นใจมากที่ได้พบกับเหล่าผู้พิทักษ์ทั้ง 7 แต่ครูบอกกับเธอว่า การเดินทางของเรายังไม่จบนะ ที่สุดขอบจักรวาลแห่งนี้ยังมีผู้พิทักษ์อีก 3 องค์ที่ลึกลับและทรงพลังรอเราอยู่ พวกเขาคือผู้เปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย เราเดินทางต่อไปจนพบกับ นักปฏิวัติดาวยูเรนัส ยูเรนัส เขาสวมชุดที่ดูทันสมัย และมีสายฟ้าและแปรปราบอยู่รอบตัว เขาคือตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน และอิสรภาพ เขาพูดกับเราว่า จงกล้าที่จะแตกต่าง และสร้างเส้นทางที่ไม่เคยมีใครเดินมาก่อน ถัดไปทุกอย่างก็พร่าเลือน เหมือนอยู่ในความฝัน เราล่องลอยอยู่ในทะเลหมอกสีคราม ที่นั่นเราได้พบกับศิลปินดาวเนปจูน เนปจูน เขากำลังวาดภาพจักรวาลด้วยพู่กันแห่งแสง เขาคือตัวแทนของจินตนาการ ความฝัน และการเยียวยา เขากระซิบเบาๆว่า ทุกสิ่งเชื่อมโยงถึงกัน จงใช้จินตนาการเพื่อสัมผัสความจริงที่มองไม่เห็น และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงดินแดนที่เงียบสงบแต่ทรงพลังที่สุด ที่นี่เราได้พบกับราชันดาวพลูโตผู้ยิ่งใหญ่ ท่านไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะ แต่ท่านคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจากภายใน คือการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า ท่านกล่าวด้วยเสียงที่ทุ้มลึกว่า อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะในการสิ้นสุด คือการถือกำเนิดใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิมเสนอ
เมื่อเราเดินทางกลับมา น้องเอดาก็เข้าใจแล้วว่า ดวงดาวทั้ง 10 ดวงนี้ คือตัวละครทั้งหมดที่จะโลดแล่นอยู่ใน Birth Chart หรือแผนที่ชีวิตของเราแต่ละคนนั่นเอง ตอนนี้เราก็ได้รู้จักบทบาทจาก 12 ราศีและรู้จักตัวละครจาก 10 ดวงดาวกันแล้ว แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะคะ ในตอนหน้าครูแหม่มจะพาทุกคนไปดูกันว่า แล้วเหล่าตัวละครเหล่านี้ เขาจะไปแสดงเรื่องราวของพวกเขาในฉากไหนของชีวิตกันบ้าง กับการผจญภัยในตอนที่ 4 การเดินทางสู่ 12 เรือนมหัศจรรย์ค่ะ